สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ X2 นะครับผมก็คลิปที่แล้วนะที่ลงไปก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ยังไม่ลืมกันนะแต่ว่าวันนี้นะครับตามคำสัญญาตามคำเรียกร้องนะครับก็คือผมจะทำการรื้อนะครับเครื่องลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ Lead 63นะเพื่อที่จะเช็คนะครับว่ามีการเฉี่ยวชนอะไรหรือเปล่านะครับผมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องติ X2 ด้วยนะครับตอนเนี้ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมรื้อมาแล้วนะครับยกเครื่องลงจากรถที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ากำลังจะรื้อชุดหัวออกนะครับเดี๋ยวมาดูกันแล้วก็ได้เรือนมาแล้วด้วยนะครับสำหรับใครที่บอกว่าเรือนตั้งสิพี่มันต้องเรือนตั้งเท่านั้นก็จัดการทำให้แล้วนะครับเรือนตั้งนะงบของไอ้ปามันนะครับผมโอเคผมเป็นคนทำอย่างเดียวนะงบมาผมทำแค่นั้นเองนะครับทุกคนไปเริ่มกันเลยโอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องนะครับผมที่ผมได้ทำการรื้อลงออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นโครงนะพิงไว้แบบนี้เลยนะครับผมรื้อง่ายมากนะสำหรับใครที่แบบอยากจะลองยกเครื่องลงนะครับคือแม่งแบบขันแค่นิดเดียวเองขันแค่แบบ2ตัว3ตัวก็ออกแล้วนะครับสำหรับเครื่องนะแต่ว่าพวกปลั๊กอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำการถอดออกมานะแล้วก็จำให้ได้ด้วยว่าถอดจากไหนถ้าถอดแบบนี้จะง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดถอดแบบทีละปลั๊กเนี้ยจะงงนะครับผมตอนแรกผมก็ถอดแบบทีละปลั๊กอย่างเงี้ยแม่งงงไว้ว่าสายไหนเป็นสายไหนแต่ถ้าเกิดถอดแบบเป็นปลั๊กอย่างเงี้ยออกมาเลยอันนี้ง่ายนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการรื้อเลยละกันนะครับให้ดูก่อนสภาพไม่มีการรั่ว ใดๆทั้งสิ้นนะครับว่า น้ำดันน้ำรั่วอะไรไม่มีนะครับผมแต่ว่าข้างในอ่ะไม่รู้นะครับนะแล้วก็ เรือนนะครับนี่สำหรับเรือนนะใครที่แบบ สงสัยว่าพี่ใช้เรือนอะไรอยู่ตอนแรกอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรือนเดิมนะสำหรับลีดเลยแต่ว่าใบเป็นใบ30มิลนะครับเรือนตรงนี้เป็นใบ30มิลแล้วก็ใช้คอลีดแท้นะครับทำการเชื่อมอันนี้คือเขาทำมาอยู่แล้วนะตอนที่ซื้อรถมาเขาก็ทำมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมได้ทำการเกา port ID ออกนะครับให้มันใหญ่แต่ว่ามันก็ใหญ่ไม่มากอ่ะเดี๋ยวรื้อให้ดูเลยแล้วกันหัวฉีดก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าเรือนตั้งของเรานะครับนี่เลยเป็นปาก32ไอ้ใบ32นะครับใบ32มิลนะผมจะลองใส่ดูว่ามันจะแตกต่างจากของเดิมไหมแต่ผมมองว่ามันแตกต่างอยู่แล้วเพราะว่าใบมันเป็นใบใหญ่ไงใบ32แล้วก็มันก็จะตั้งแบบนี้นะครับผมแต่มันมีที่ใส่หัวฉีดมาด้วยว่ะเพื่อนๆดู มีที่ใส่หัวฉีดตรงเรือน1อันนะครับแล้วก็ตรงคอลีดมันก็มีอีก1อันนะแต่ผมจะทำการอุดตรงนี้แล้วก็ไปใส่ตรงคอลีดอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆสงสัยเดี๋ยวพาไปดูนี่เพื่อนๆเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นคอลีดของเรือนตั้งนะครับอันนี้ผมกำลังทำการเกา port ออกนะครับให้มันใหญ่อีกหน่อยนึงนะครับอ่ะตรงนี้มีที่ใส่ สำหรับหัวฉีด1อันนะครับถ้าเกิดผมใส่ไปแบบนี้ เห็นไหมว่าตรงเรือนก็จะมีที่ใส่หัวฉีดอีก1อันแต่ใส่ตรงเนี้ย ในภาพในหัวผมว่ามันฉีดน้ำมันไม่ดีแน่นอนอ่ะผมก็เลยจะต้องหาหัวฉีดที่ไม่ใช้อ่ะมาอุดตรงนี้แล้วก็ใส่หลอกเอาไว้นะครับแล้วก็จะใช้หัวฉีดตรงนี้แทนนะครับนี่ให้ดู ดูเห็นเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยกำลังจะเกาให้มันแบบเนียนที่สุดอะ ทำไมถึงต้องเกาแบบเป็นวงรีแบบนี้นะครับเพราะว่าพอร์ต ID มันเป็นตรงเสื้อตรงชุดฝามันเป็นวงรีมันเป็นวงรีแบบนี้ไม่ใช่วงกลมนะครับผมก็เลยต้องทำให้มันแบบเข้ารูปนะโอเคทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะมารื้อออกเลยละกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมระดับแรกเดี๋ยวต้องเอาท่อก่อน นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อนะท่อกูนะครับคอ สำหรับคนสงสัยเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยดีกว่าเซตศูนย์นะ เอาตรงคอก่อนเลย ตรงคอ นี่นะตรงคอ เห็นไหม32นะครับตรงคอ 32.29 นะครับส่วนตรงปลาย 41.53 นะครับประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะสำหรับ สเปคลูก63นะครับจริงๆมันใส่62ก็ได้แหละแต่ผมเอามาใส่63เพื่อที่จะให้มันแบบ ว่ามันอั้นๆนิดหน่อยนะครับผมประมาณนี้นะมันเป็นสเต็ปของ62นั่นแหละแต่ว่าเอา มาใส่63นะครับใส่ได้เหมือนกันนะใส่ได้เหมือนกันผมว่ามันก็วิ่งดีเลยนะครับสำหรับท่อใบนี้นะครับกู่มหาชัย3คันก็ใช้ท่อกู่นะครับผมอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวมาลื้อกันต่อเลย <laughs> งงอยู่ๆก็ตัดมาตอนเช้านะครับคือตัดตามใจแล้วทุกวันเนี้ยนะครับโอเคทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับเราก็ทำการรื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วปรากฏว่าผมเจอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหตุการณ์หนึ่งนะครับซึ่งผมไม่อยากให้เกิดเลยทุกคนก็คือเดี๋ยวพามาดูดีกว่ามันเกี่ยวกับเครื่องยนต์นี่แหละนะครับแต่ว่าเจอปัญหาเราก็ต้องแก้ไขนะครับผมโอเคไหมโอเคทุกคนไปเดี๋ยวพาไปดูกันก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่ผมได้ทำการรื้อออกมานะครับผมเบ้าฝานะครับก็จะประมาณนี้เห็นไหม นี่เบ้าฝาประมาณนี้นะครับผมยังไม่ได้เก็บพวกสันพวกขอบอะไรเลยนะครับอันนี้ก็คือเราทำการประกอบใส่เลยนะครับอ่ะเสื้อลูกนะครับเสื้อปกตินะครับเสื้อปกติไม่มีรอยที่ว่าจะติดจะเบรกนะครับอันนี้เรื่องจริงนะนี่ให้ดูใกล้ๆดีกว่า อันนี้เป็นคราบน้ำมันเครื่องนะเห็นนะอันนี้เป็นคราบน้ำมันเครื่อง นะครับไม่มีรอยร่องรอยที่จะเบรกจะติดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแต่ว่าทุกคนดูนี่ เห็นไหม ทุกคนเห็นอะไรนี่ไหมตรงข้างล่างเนี่ย อันนี้คือวาล์วชนนะเพื่อนนะ วาล์วไอเสียชน นะครับแต่ว่าผมได้ทำการเช็คดูละวาล์วไม่คดนะครับวาล์วไม่คดนะแต่ว่าเราก็จะบดวาล์วฝั่งไอดีนิดหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่ามันอาจจะมีรอยตามดตึมนะครับเพราะตอนที่ผมประกอบอะ ทุกคนตอนที่ผมประกอบไปปุ๊บใช่ไหมผมก็เช็คทำความสะอาดดีละนะครับแต่ว่าตอนที่เราเอาออกไป test อะที่ผมเคยบอกเพื่อนๆว่ามันมีเศษดินอะเข้าไปอยู่ในเรือนอะผมว่าน่าจะเป็นในจุดๆนั้นที่ดินมันเข้าไปนะครับแล้วก็ จังหวะวาล์วมันสับอ่ะทุกคนจังหวะวาล์วมันสับปุ๊บทีนี้ มันอาจจะทำให้วาล์วรั่วได้นะครับแต่ว่าไม่มีปัญหานะเดี๋ยวผมจะทำการบดวาล์วใหม่นะครับแล้วก็จะเซตซีซีว่าฝาเกาตามสันมุมนิดหน่อยนะครับผมทุกคนประมาณนี้เลยน้ำไม่มีรั่วนะครับพวกน้ำไม่มีรั่วเลยนะส่วนเรือนนะครับนี่เรือนที่ผมบอกว่าผมเกา port มันเดี๋ยวผมพามาดูเรือนนี่ทุกคนเห็นไหม นี่ผมเกาประมาณนี้อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับอาจจะไม่ค่อยสวยเพราะว่าเป็นการเกาครั้งแรกนะแต่ว่าเพื่อที่จะให้มันเข้ารูปกับ ฝาของเรานะครับฝาของเราเป็น งาน CNC นะครับผมเห็นไหม เอาฝา CNC นะครับ ซึ่งรูค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยไม่ต้องมาเปิดเพิ่มนะสำหรับลูก63นะ ผมว่ามันใหญ่อยู่แล้วนะครับ ส่วนไอเสียก็ประมาณนี้ เบิ่มๆนะครับไอเสียเบิ่มๆเลยนะ แคมเราก็ลื่นๆนะ เห็นนะ แคมเราก็ลื่นๆนะ นะ นี่ส่วนเรือนนี้ก็จะเป็นเรือนใหม่นะเดี๋ยวรอบนี้เราจะเอาเรือนตัวนี้มาใส่นะครับปาก32มิล ใบ32มิลนะ ใหญ่เลยนะครับลั่นแน่นอนบอกเลย ก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาปาล์มนะครับไปสระบุรีเดี๋ยวพวกเราจะไปสระบุรีกันซึ่งเราจะไปเอา ข้างนะครับไปเอาข้างของลีด63ด้วยแล้วก็จะไป remap จีอโน่ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันไปดูต่อในคลิปปาล์มได้เลยนะใครที่จะดู คลิป remap หรือคลิปอะไรอย่างเงี้ยไปดูต่อในช่องปาล์มได้เลยนะครับเดี๋ยวพามาดูตอนนี้เรายกรถขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่เห็นไหม เรายกรถขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อม remap เลยแล้วก็จะเปลี่ยนไอ้นี่ด้วย กอง นะครับกองเป็นกองแท้นะกองเป็นกองแท้แต่ว่าปาล์มมันจะเปลี่ยนนี่ ท่อกองเลสนะครับเห็นไหมท่อกองเลส อันนี้เป็นปอก HYB นะครับแล้วก็ เป็นอันนี้เป็นของแบรนด์อะไรนะ DRC นะครับโคตรลั่นเลยทุกคนดูดิสวยจัดเพราะว่าปาล์มมันจะทำโปรเจกต์โชว์ห้องเครื่องไง มันทำโปรเจกต์โชว์ห้องเครื่อง ผมบอกเลยว่าลั่นแน่นอนนะเดี๋ยวรอติดตามชมได้อันนี้เรามัดแน่นหนาละ แน่นหนาละรถโยกละ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะครับแต่ว่าส่วนไอ้เจ้าลีดคันนี้นะเดี๋ยวรอกลับมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาประกอบเพราะว่าผมต้องเอาลูกสูบเนี่ยไปลงกลึงเพื่อที่จะหลบวาล์วเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะแก้ไขกันยังไงรอบนี้นะครับส่วนโครงเราก็ประมาณนี้เลยนะนี่โครงก็ไม่มีอะไรมากมายนะโครงก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะทำความสะอาดด้วยเพราะว่าเราไปลุยดินเนี่ยที่ผมบอกเห็นไหมที่ดินมันเข้าไปใน port ไอดี อ่ะผมว่ามันเป็นพวกเศษดินเล็กๆอย่างเงี้ยแน่เลยแล้วมันก็ทำให้วาล์วแบบ วาล์วไอดีแบบรั่วนะครับผมนี่ประมาณนี้แต่ควันไม่ไหลนะควันไม่ไหลนะนี่ประมาณนี้นะครับส่วนสายไฟผมตั้งใจไว้แล้วว่า จะเก็บสายใหม่นะครับสายไฟเนี่ยผมจะเก็บสายใหม่เดี๋ยวจะเดินสายถักใหม่นะครับให้มันแบบว่า สวยเนียนตาเผื่อที่จะโชว์ห้องเครื่องอีกคันหนึ่งนะครับผมเนี่ยเห็นไหม เพราะว่าเป็นงานง่ายมากนะนี่งานง่าย ไม่มีขายด้วยต้องทำเอง นะครับประมาณนี้โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปที่ปาล์มไปหาช่างอ่านนะครับก็สามารถไปดูได้เลยไม่รู้ผมจะลงก่อนมันหรือว่าลงหลังมันนะแต่ตอนนี้ก็คือรถไอปาล์มทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเจียโน่คันนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูกันว่าทำอะไรไปบ้างนะครับตอนนี้ปาล์มมันก็เปลี่ยนใต้เบาะใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มองเห็นด้วยว่าทำอะไรไปบ้างนะครับมาดูกันอย่างแรกเลยที่ต้องเปลี่ยนเห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นท่อกรองเลดอันนี้นะครับผมนี่เห็นไหมท่อกรองเลดอันนี้เป็นของ DRC นะครับผมส่วนลูกยางนะครับเป็นของ HYB นะแล้วก็เรือนเปลี่ยนใหม่นะครับผมเป็นเรือนเดิมแท้แต่ว่าขวานปากใบถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ30หรือ32นี่แหละประมาณ30 32แต่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ คอลีดย่นนะครับอันนี้เป็นคอลีดแท้ย่นนะอันนี้ก็ช่างอ่านทำให้แบบสดๆเลยนะครับแล้วก็อะไรอ่ะ remap เปลี่ยนน้ำมันใหม่เป็นน้ำมัน E20 นะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ฟังว่าเสียงจะประมาณไหนนะครับบอกได้เลยว่ามันแน่นอนจบไปที่13แรงม้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอ่ะทุกคนมาฟังเสียงกันว่าเสียงจะประมาณไหนนะครับ นี่ประมาณนี้ โอ้ติดมือจัดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการ remap ไปจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้น dyno แล้วนะคันนี้ขึ้น dyno แล้วอย่างที่บอกไปจบอยู่ที่13แรงม้าแต่ก่อนหน้านี้อยู่ประมาณ 12.2 แรงม้านะ run แรก 12.2 แรงม้าแต่ว่า test ไปจบอยู่ที่12 run 12 run ได้ run สุดท้ายได้ 13.6 หรือจุด7นี่แหละประมาณนี้แหละนะครับทุกคนก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับ step นี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาเอาไปขับเล่นดูว่าจะแรงจากเดิมเยอะไหมแต่เท่าที่ผมลองขับดูนะขับแค่แบบตรงหน้าบ้านเนี่ยรู้สึกว่าความแตกต่างได้เยอะมากนะครับแตกต่างเยอะเลยนะครับต้นมาแรงขึ้นกลางมาดีขึ้นแต่ท้ายเดี๋ยวเราลองไปขับเล่นที่สนามของเรานะครับผมส่วนลีดนะครับใครที่รอลีดนะเดี๋ยวผมเอาลูกสูบไปให้ลงกลึงก่อนนะครับเพื่อที่จะหลบวาล์วเพิ่มนะเพราะว่าตอนนี้วาล์วชนอยู่ส่วนไอเสียเนี่ย ไอเสียไม่คดนะครับไอเสียไม่รั่วแต่ไอดีเนี่ยมีการซึมๆออกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมต้องมาบดวาล์วใหม่นะเดี๋ยวมาดูการสำหรับ story ลีด63นะครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องตี X2 เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันครับ